สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่ไข่มุก สวัสดีพี่กริ้งนะครับ รักคืออะไร สิ้นเดือนปลายเดือนของเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ ถามคำนี้บางคนก็บอกว่ารักคือการให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน บางคนถ้าเลิกลากันไปอ่ะก็ยังรักได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนี้ รอบนี้จังหวัดราชบุรีผัวเก่าฆ่าผัวใหม่ เพราะอะไรรักแล้วจะเป็นเจ้าของ แม้ก็เลิกลากันไป ฉันก็จะเป็นเจ้าของเธอ
แต่คุณเลิกกันไปแล้วไง
เอาแต่เธออยู่ผัวใหม่เอาฉันก็โกรธผัวใหม่ รอบนี้โหดเหี้ยมขนาดไหนฮะ บุกปลุกฆ่า พังฝาเข้าไป เอาปืนยิงใส่ตายคาที่เดี๋ยว ดูให้ดีดูให้จบจะพบว่าเนี่ยระดับ Club Friday
โอ้โห
ที่เราได้มานะคะ
ค่ะ
เหมือนชินชากับการติดคุกติดตาราง
ก็ติดคุกก็ไม่
คือเข้าๆออก
ไม่กลัวอะไร
เป็นไร อืม
และปัญหาคือต้นทางของกระบวนการยุติธรรมท่านก็นิ่งเฉยเกินไป จนเกิดอย่างเงี้ยบ่อยครั้งทุกทีทุกทีทุกทีไปไม่รู้จะเล่ายังไงหมดนะฮะ
คือถ้าเกิดว่าในครั้งแรกที่เขาเอาปืนตบหน้าตำรวจใช้ยาแรงอ่ะ
จับ จับได้เลย
ใช้กฎหมายขั้นสูงสุดเอาตบหน้าทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธปืนปืนมีทะเบียนไหมตรวจสอบดู
ยึดได้เลย จับได้เลย
ทุกอย่างมันมีความผิดให้จับทุกจุดเลยค่ะ
แล้วเรื่องราวแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเราป้องกันไว้ก่อนเนี่ยการยิงกันเนี่ยมันก็คงจะไม่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้ต้องขออนุญาตตามพี่ชอตกับพี่อ้อยกลับมา
มีอีกเหรอฮะ
เออมีอีกค่ะพี่ต้น เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผัวเก่าไม่พอใจผัวใหม่
ฆ่าผัวใหม่
เออ ไปฆ่าผัวใหม่นะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยผัวใหม่ไปฆ่าผัวเก่าค่ะ หลังจากที่มารู้ทีหลังว่าโดนสวมเขาจริงๆแล้วเขายังไม่เลิกกัน
อ๋อ ครัวของคุณนพรัตน์เนี่ยนะคะเขาก็บอกเลยว่านี่เป็นคนดีนะลูกหลานก็เป็นคนดีเพราะว่าช่วยทำมาหากินเป็นอย่างดีเลยค่ะโดยหลังจากที่เขาเสียชีวิตญาติก็นำร่างมาบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจค่ะ นำร่างมารอเอาไว้ก่อนเลยนะคะที่วัดขนอนในอำเภอโพธารามของจังหวัดราชบุรีบรรยากาศอย่างที่บอกคุณผู้ชมทุกคนเออเรายอมรับทุกอย่างไว้คนเดียวเลยนะ
ชั้นสอง ไม่เข้าใจ สบายใจได้ไม่มีปัญหาเลย
โอ้กระทบกระทั่งกันแบบนี้ก็รุนแรงไปกลัวใจว่าอนาคตกระทบกันจนตายอะสิคะ
ฮะ
ความรุนแรงไม่ไม่ได้ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ปัญหามันหายไปเลยนะ
ดีขึ้นใช่
ใช่
ตรงกันข้ามมันทำให้ปัญหาเนี่ยเยอะขึ้นอีก
แล้วเป็นผู้ชาย ทำร้ายผู้หญิงไม่ได้นะครับ
อืม
ห้ามไปทำเด็ดขาด
อ่ะสลับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะเวลาเจอคนเมาเราแจ้งตำรวจตำรวจมาปะเวลาถามจริงถามจริงอยากรู้
คือถ้าอาละวาดหนักๆเนี่ยมานะคะ
ถ้าคุ้มคลั่งใช่ไหมแต่ได้แค่เมาแหละเอ้ยอย่าไปหน่อยจะนั่งกินข้าว
เออ
เสียเวลาตำรวจ
แน่
ไม่ค่อยม
ไม่มา
ตำรวจไม่ค่อยมาจริงค่ะคุณผู้ชมแล้วครั้งนี้มีคนเมาอาละวาดแบบเนี้ยคือแบบคนก็จะนั่งกินข้าวอ่ะรู้จักกันซะก่อนก็ไม่เคยนะคะมาถึงจะมาไล่ให้เขาลุกออกไป
า
แล้วผู้ชายคนที่กำลังนั่งกินข้าวตรงนี้แม้ว่าเธอจะเป็นสาวสองนะคะแต่เธอก็บอกเลยว่าไม่มีการยอมแน่นอนน่ะ แอล จี บี ที คิว คนนี้ค่ะเธอบอกว่าเธออยากจะป้องกันตัวเพราะว่าหลังจากที่มีวินเมามาอาละวาดโวยวายเธอก็ใส่เข้าไปเต็มที่เหมือนกันค่ะ มีแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนเมาทำไงเดินหนีเหรอ แต่เรามาก่อนนะ
โอ้โหบางที เราเดินหนีบางทีเขาเดินตาม
เรานั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้นะ
จะเดินเลยแล้วกินข้าวอยู่อ่ะ
โอ
เห็น้ไหมมันมันลำบากนะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตปกติธรรมดาเจอไอ้คนแบบนี้
อืม ค่ะ
คือผมเห็นใจนะแต่การใช้ความรุนแรงไม่ถูกต้องแต่แต่เห็นใจพี่เขาจริงๆนะฮะ
อันนี้ก็ไม่ถูก ใช่ค่ะ
อืมแต่เอาง่ายๆนะถ้าไม่อยากให้ปัญหาปัญหานี้เกิดนะคะเมาแล้วอยู่บ้านเมา
เออ
มันยากอะสิ
แล้วอย่าออกมาเออ
มันไม่มีใครล่ามมาสิ
เดี๋ยวนะแกเป็นวินไม่ใช่เหรอ
เป็นวิน
เมาแต่หัววัน
เมาแล้วเป็นวินมอเตอร์ไซค์
แล้วก็มาขับขี่อีก
จับตรวจตอน
โอ้
เนี่ยที่อย่างเงี้ยคุณตำรวจอ่ะเออ
นี้เลยจับตรวจตอนนี้เลยพี่
โอ้โหแล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเวลางานด้วยนะฟ้ายังสว่างอยู่เลย
แหม ใช่ไหม ไม่ได้นะอันตรายต่อผู้โดยสารด้วย
ค่ะพี่กิ้งเวลาเราไปเดินห้างกันเนี่ยพี่กิ้งแซวเด็กๆหนุ่มๆแล้วไข่มุกว่าอย่าไปหลอกเด็กอย่างเงี้ยโกรธไหม
อุ้ยพี่ก็แซวประจำ
<laughs> อ่ะแล้วเวลาพูดว่าอย่าไปหลอกเด็กเนี่ยไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธนะก็แบบพี่หยอกพี่หยอกพี่ไม่ได้หลอกหยอกหยอกเฉยๆค่ะ
เออ อืม แล้วถ้าพี่ต้นล่ะเคยแซวสาวไหมคะ
ไม่กล้าเหรอฮะ
อ๋อไม่กล้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่กล้าเขาเคร่งครัด
เออก็เลยเขาเคร่งครัดนะ
หน้าตาเขาไม่เหมาะกับการแซวใคร
โอ้มีเรื่องแน่
น่ากลัวนะตอนนี้ใช่ค่ะแต่ว่าเวลาเราแซวกันเองเนี่ยในบรรดาหมู่เพื่อนๆแบบนี้ว่าอย่าไปหลอกเด็กนะอย่าไปหลอกคนนั้นคนนี้นะมันก็ไม่น่าโกรธ
แน่นอน ฮ่าฮ่า
โกรธ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เจ๊ปิงเขาโกรธค่ะเพราะว่ามีแม่ค้าเนี่ยไปแซวเขาว่าอย่าไปหาหลอกเด็กทีนี้เจ๊ปิงของขึ้นตีหัวแม่ค้าเลือดอาบเลยค่ะ
สงสารคุณยายนะ
ผมว่าคุณยายเนี่ยไม่ได้มีการทะเลาะวิวาทเลยนะถ้าทะเลาะวิวาทไอ้เจ้าเจ็ดขวบต้องเข้าใจต้องได้ยินเสียงแล้วแต่เขายังเดินจะไปกินน้ำอ่ะถ้าเห็นมีคนทะเลาะวิวาทเขาต้องตื่นตื่นตกใจมากกว่านี้
เออ ค่ะ
อืม
เข้าใจว่าอยู่ดีๆไอ้นี่
หลอนเอง
ฟันยาย
ใช่น่าจะหลอนแหละอืม
ตายคาที่ นะฮะเหตุการณ์ต่อไปนี้เอามือขึ้นมาจะเป็นเลขห้าก็ดีเลขสี่ก็ได้โควิดเราจากเราไปเมื่อไหร่ประมาณห้าปีได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
สี่ปีห้าปี
มันยังหลอนเราอยู่เลยนะ
ประมาณนี้ฮะหนุ่มฉะเชิงเทราเมายาเมามาตั้งแต่โควิด
ฮะ
แล้วจากนั้นมาไม่เป็นอันการทำงานใดๆทั้งสิ้นทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่กับวัดเกาะวัดกินวัดก็ไม่กล้าไล่แล้วยังไถเงินหลวงพ่ออีกต่างหากแล้วไปไปมาอาละวาดตั้งแต่ภายในวัดออกมาข้างนอกก็ก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นๆ
อืม
ก็บอกว่าเออฉันก็ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครนะคะแล้วก็ยังมีการควักเอายาเนี่ยมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูว่าฉันเนี่ยเพิ่งไปรับยามาสองวันก่อนก็ไปฉีดยามามีอาการป่วยทางจิตค่ะ
ยาอะไร อะ
อ๋อ
แล้วเพิ่งไปรับมาสองวันหลังจากที่ตีหัวเขา
ก็น่าจะก่อนหน้านั้นด้วยนะ
จะเอามาอ้างเหรอคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือยังไง
เหมือนมีใบการันตีว่าคดีนี้ฟรี
อืม หงายการ์ดรอเลย
เจ็บฟรีหรือเปล่า
โอ้ย
พักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปแม่สอดจังหวัดตากมีเด็กสาวปริศนาโดนลากมาข่มขืนฆ่าและพฤติการสุดอำมหิตและคนที่ทำให้ข่าวนี้ติดเทรนด์น้องหมาเป็นตัวแรกที่ตีแผ่ข่าวนี้เลยตีแผ่ออกไปกำลังตามล่าคนฆ่าอยู่
อ๋อ
เอ๊ะเก่งตรงนั้น ใช่เป็นไรตายหรอไม่รู้จะทำไง เกมไม่รอดหรอก
นมเปรี้ยวไอวี่รสคาวาอี้พีชอร่อย รสผลไม้เต็มๆและไอวี่รสทับทิม ยิ่งดูด mood ยิ่งดี นมเปรี้ยวไอวี่ลองเลยไอวี่
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
True Online เน็ตบ้านระดับหนึ่งที่เราเตอร์เชื่อมต่ออุปกรณ์ ไอ โอ ที ในบ้านแบบครบครัน ที่ให้กล้องวงจรปิด Smart Home Sensor ระบบกันขโมยปุ่มขอความช่วยเหลือ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สมัครเลย
รู้ด้วยอาบาเช่มีเม็ดนมสมุนไพรรสมะขามป้อม
I love Apache
ผิวแบบไหนก็ดู glow ใสได้ ใหม่ ครีมอาบน้ำลักซ์ผสานพลังกลูตาเอเซนห้าเท่า เพื่อผิวดูสว่างสดใส ห้า มิติ รู้สึกสีผิวดูเนียนใสสม่ำเสมอโดดเด่นกว่าเคย ดู glow ใสแบบลักซ์ใครก็หยุดไม่ได้ ใหม่ลักซ์
รู้ด้วยอาบาเช่มีเม็ดนมสมุนไพรรสมะขามป้อม
I love Apache
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่มเบลนด์แอนด์บรูเขารู้กัน
คราบดุตัวพ่อ คราบดื้อตัวลูก
ต้องเจอพลังซักสะอาดตัวแม่ เพาซุปเปอร์
ให้ผ้าขาวขาวสะอาด หอมปังระดับซุปเปอร์พลังซักตัวแม่ต้องเผาซุปเปอร์
เนสกาแฟแจกทองแบบทำถึงรวมกว่า สามสิบ ล้านลุ้นรับรางวัลใหญ่ซองทองคำและสร้อยทองรวม สี่พัน เส้น แค่หนึ่งซองก็มีสิทธิ์ลุ้นส่งเลย ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ถึงเวลาหน้าติดมงด้วยเมคอัพแตงโมจุฬาเฮิร์บ ตบเดียวมงลงหน้า จุ๊บเดียวมงลงปาก สวยจบ แค่ตบจุ๊บ พับและลิปแตงโมจากจุฬาเฮิร์บ
เปิดจองบูธแฟร์แรกของปี บ้านและสวนแฟร์สีเล็ก สองพันยี่สิบห้า จัดใหญ่ จัดเต็ม ครบทุกโซน จองบูธด่วน บ้านและสวนแฟร์สีเล็ก สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไบเทคบางนา จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
แอล จี Dual Cool เอ ไอ Air แอร์อัจฉริยะที่รู้ใจเจฟ
กินอะไรดีนะ
ลองนี่ชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี หรือชั้นผลไม้แท้
ว้าว งั้นขอสองชั้นเลย
ได้เมจิมาเกรียเซตโยเกิร์ต and fruit ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์ลองเลย ใหม่รสยูสุผสมเกล็ดส้ม
เช็ดออกง่ายมาก นี่เลยการนิเย่ไมเซล่าขวดชมพู
ลบเมคอัพกันแดดสิ่งสกปรกเรียบ
อ่อนโยนไม่ใส่น้ำหอมกับแอลกอฮอล์
หน้าชุ่มชื้นสบายผิว
เก้าในสิบยืนยันว่าสะอาดจริง ไมเซล่ายอดขายเฉลี่ยหนึ่งขวดทุกห้าวินาทีจากการนิเย่
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache
เจ็ดโมงแปดนาทีเรื่องนี้ของจังหวัดตากเนี่ยทำเอาหลายคนหัวใจสั่นสะเทือนเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจู่ๆที่มีการไปพบร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งน้องหมาเนี่ยไปลากออกมา ราวกับว่าต้องการอยากให้ร่างนี้ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ได้รับความยุติธรรมค่ะเพราะว่าร่างที่ลากน้องออกมาเนี่ยดูจากร่องรอยแล้ว เหมือนน้องถูกกระทำชำเรา เหมือนน้องโดนตั้งใจที่จะทำให้น้องเนี่ยหมดลมหายใจแล้วก็ยัดใส่ถุงเอาไว้ด้วยเรื่องนี้เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนอย่างละเอียดเลยนะคะคุณผู้ชมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงวัยสิบสี่ค่ะ นี่คือสภาพของเด็กผู้หญิงนะคะอืมเอาจริงๆดิฉันจะฟันธงอายุก็อาจจะไม่ไม่ได้ชัดเจนนักแต่ว่าอายุน้องเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเนี้ยสิบสี่ สิบห้าถ้าดูจากจากร่างที่พบแล้วก็หลักฐานที่ทิ้งเอาไว้ในจุดเกิดเหตุแน่นอนค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าญาติพี่น้องเนี่ยน่าจะมีการตามหาก่อนหน้านี้นะคะเพราะจากสภาพศพแล้วน้องน่าจะหายตัวไปเนี่ยเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วอ่ะ
เออดูจากร่างมันเป็นเดือนแล้วอ่ะ
โอ้สลดใจเลยนะคะเช้านี้ขยับไปดูอีกหนึ่งเรื่องน่าสลดใจเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องราวของยาเสพติดนี่แหละยานรกที่สามารถเปลี่ยนจากคนดีๆกลายเป็นหลานทรพีใช้มีดขอฟันยายจนตายค่ะ ยายนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เลยไม่ใช่ที่ไหนนะที่บ้านด้วย